น้ำขึ้นมานะคะ <laughs> เพิ่งอาบน้ำขึ้นมาและจะมีอะไรจะอวดดึงแมวร้องจะออกจากห้อง อันนี้คือใบกระเป๋าตังค์ที่ซื้อมา39 บาทที่ตลาดนั้นนะคะ ถึง จะไปคิดว่าจะไปเดอะมอลล์ดีวะจะไปเดอะมอลล์นะ นี่ฉันมีตังค์ ดึงแบงค์พันซะนาให้มา จริงๆฉันต้องได้จากนา3,000ได้จากนา3,000แล้วก็ลงค่าบ้านค่าบ้านฉันอาจจะได้ประมาณวันที่1ฉันจะไปเดินดูของก่อน ฉันจะไปเดินดูของเล่น ไม่ใช่ของเล่น ไอ้ที่มันอยู่ชั้นหมีพูอ่ะหมีพูพวกพิกเลตอะไรแบบเนี้ยแต่ก่อนจะมีกระเป๋าขายอะไรเงี้ยเล็กๆอ่ะถ้าแกสังเกตว่าถ้าแกใช้กระเป๋าผ้าแบบลายที่น่ารักน่ารักอ่ะแกจะแบบซื้อไม่กี่ใบหรอกแต่แกจะพกตลอดแล้วแกก็จะคอยซักแล้วก็รักษาอันนี้ฉันทำตั้งแต่เด็กนะ แต่พอฉันไปอยู่สยามมอคือฉันก็เปลี่ยนไปเลยเว้ย <laughs> พอเริ่มจากหูดังด้วยไง <coughs> พอหูดังแล้ว เหมือนกับว่าขวัญหนีอ่ะเพราะว่ามันจะดังแบบกังวานเลย <laughs> แล้วใครจะพิสูจน์ได้ก็ในหลวงมึงไงเข้าใจปะล่ะ มันต้องจะพิสูจน์จากในหลวงมึงคนเดียวเลยเพราะในหลวงมันมีหรือไม่มี ถ้าอ้าปากอย่าไปยุ่งนะคะ เพราะว่าไอ้ที่อ้าปากไม่ใช่ว่าจะตายนะ ถ้าคนที่ดูวาระสุดท้าย คือถ้าฉันเป็นแบบนั้นนะฉันจะไม่อัดวิดีโอเพราะว่ามันทรมานไงกูจะพานฆ่าคนสปาเขาจะบ้าอย่าไปยุ่งไงฉันจะบอกเลยให้เดี๋ยวฉันให้ดูแมวฉัน <laughs> น่ารักค่อยเดินมาค่อยๆดึงแมงลง สวัสดีค่ะอย่าถีบโต๊ะ <laughs> นี่ลูกฉัน ดึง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  ฉันว่าหมอหมาหมอแมวเป็นอะไรที่โสโครกนะ ดูเล็บดิโคตรยาวดูในเฟซฉันดิ ฉันว่าหมอคนเป็นอะไรที่สะอาดกว่านะ ใช่ปะฉันอยากเรียนแพทย์ศัลยกรรมแต่ฉันไม่ฉลาด ฉันไม่ฉลาดแต่ฉันอยากช่วยคน ฉันอยากช่วยคนอยากช่วยคนมันก็เลย มึงตายเถอะ มึงตายเถอะไอสัตว์ สัตว์โบราณกะลัน มึงบอกอีชายให้อยู่เฉยๆไม่ต้องกระแดะออกจากวังให้คนเขาหงุดหงิด ถ้ามึงจะออกก็น่ารำคาญ เดี๋ยว ฉันมีพันกับอีกแบงค์20อีก3 ใบ 3 ใบวะ นี่คือบัตรของฉัน ฉันจะเอาลิ้นจี่กับลองกอง เอ้ยลำไยกับลองกองไปให้น้องแถวบ้านน้องกี้กับน้องอุ้ม อยู่ข้างๆบ้านฉันถัดไปไม่กี่หลัง จริงๆน้องอุ้มเป็นคนที่ผิวดีมากเลยนะ ผิวแบบเหลืองๆแบบเหลืองทองเลยอะสีผิวเหลืองทองทองเลยอะ ฉันมองแล้วฉันรู้สึกว่าผิวดีมากแกอยู่แต่ในแอร์ห้องแกมีแอร์ แต่แบบว่าเหมือนกับว่าแกอยู่กับพี่แกด้วยแกก็ดู <laughs> พี่แบบแล้วแกเรียนหนักแล้วแกก็ไม่ค่อยเก็บ <laughs> สกปรก ไม่หรอกแกยังเด็กอยู่ฉันเด็กๆฉันก็เป็น ฉันจะเอาไปให้เพื่อนฉันที่เดอะมอลล์จากเครื่องสำอางฉันไปให้ครั้งที่แล้วใช่ปะแล้วน้องมิ้นกับไอเมย์นี่ฉันจะเอาไปให้อีกมีเพราะว่ามันฉันรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ค่อยดีแล้วถ้ามันอยู่ไม่กี่วันมันจะเน่าแล้วไงเก็บไว้นิดเดียวพอเพราะบ้านฉันแม่ขายผลไม้แม่ฉันเอามาตลอดอยู่แล้วไง ลำไยให้ชูก้ากินเยอะท้องมันจะแตกแหละ